เอ้ย เดินมาข้างในก็ได้ มันเปียกมันเปียก เอา จานชายครับ ขับเจ้าแม่ย่านางสาวเหมือนเดิม ใครที่จำได้ครับคันนี้จานชายเคยกระโดดลงเทรลเลอร์มาครั้งหนึ่งแล้ว โอ้ทำไมเดินเร็วจังเลย เอ้ยบุ้งกีบุ้งกี ติดกระต่ายหรือเปล่าวะ ติดกระต่ายไหมพี่ ชาย ติดกระต่ายปะ แล้วอย่าเบรกไป ถอยเทรลเลอร์มา จำได้ไหมคันเนี้ย
ได้
ฮะ
ได้
เคยทำอะไรไว้
ไอ้
ยกมือไหว้แม่ยานางยัง
ลื่นลื่นลื่น
ฮะ
ลื่น
ยกมือไหว้แม่ยานางหรือยัง
ไว้ตีอะไร
ฮะพี่
ฮะ
ไหว้แม่ยานางหรือยัง
แม่ยานางเห็นผมก็ ไอ้นั่นแล้ว แม่ยานางเห็นผมโอ้ทำไงก็ทำไปเถอะ แต่ไฟฟ้ามันยังอยู่ครบดีอ่ะ
เออ มันเดิมไหมพี่ โอ้บุ้งกียังแน่นเดิมเนาะ สายพานเสียงสายพานครับ หักเอาเลยนะ เกะกะนะหักเลยหักเลย พี่ แน่ใจไหมว่าเรามันถอยตรงอ่ะ เดินไปใกล้ๆดีกว่า ไปกดใกล้ๆเลย โอ้แดดก็ร้อนมากเลยนะ ลื่นไหมเนาะ ไม่ปิดประตูวะชาย เอามาดูครับโอ้ โยกยังสูงเลย <laughs> โอ้ เลยเลยถอยเลย ตรงบ่ล่ะเราตรงบ่ล่ะ เอ้ย โอ้ โอ้ยเหยียบเบรกดิเรา โอ้ <laughs> เราไม่ยอมเหยียบเบรก โอ้จานชายครับคันนี้ที่ไร เบาๆแล้วเลยพี่เบาๆลดคันเร่งหน่อย เหยียบเบรกไว้เราเหยียบเบรกไว้ โอ้ เร่งเครื่องแรงโพด เฮ้ย เฮ้ย เร่งเครื่องเบาๆหน่อยเว้ย ไอ้ นี่แหละ เดินขึ้นนี่ก่อนเดินขึ้นนี่ก่อน โอ้ แกมายืดอาร์มด้วยเว้ย รถ เทรลเลอร์มัน หนักมากครับ เบาเบาเบากดเลยกดเลย กด โอ้ยกดแม่ กดเอกกดเอกกดเอก กดปุ้งกี้เอก กดเอก กดปุ้งกี้แม่ กดให้มันลอยแม่ให้นั้นมันติดพื้นแม่ กด กดอีก อีกโอ้ หาถอยไป ยังนี่ต้องบอกนี่โอ้ยตายเลย
ต้องบอกนั่นแหละ
ตรงไป
เอาปล่อยมาแล้ว
ปล่อยเบรกเลย โอ้โรลเลอร์หายตัวหนึ่งดิ เอาโรลเลอร์หลุดหายเมื่อไหร่ <laughs> ไปตรงไป ตรงไปตรงไป ตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาอีกไกลเลยตรงมาเลย เดี๋ยว แล้ว เอานั่นออกหน่อย ตัวรัดโซ่ จานชายขึ้นคันนี้ที่ไร เสียวทุกที เป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม
มันเป็นยังไงเนี่ยกับคันนี้อ่ะฮะ เป็นยังไงกับคันนี้ โอ้ ไปมา ฮะ
เกมแรกกดเต่า
อันนี้ก็ตายเหรอ เหมือนมันเดินเร็วอยู่เนาะ พี่ว่าก็ตายแล้วดูไปแล้วอ่ะ ตรงมาเลยพี่ตรงมาเลย ตรงมาเลย เอ๊ะไกลเลยมาเลย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเอ๊ะ
มาเอง
เอ๊ะโอ้ ฮะ ไม่เกินหรอก พอแล้วเอาหนังหน้าเลยขับง่าย
ทำไมมันเหมือนกับไกลอยู่
ถอยมาอีกก็ได้ นิดหน่อย พอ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 
ไม่มือมันดึงไม่อยู่อะเมื่อกี้
ไม่อยู่ไม่เบรกไม่ดึงไม่อยู่หรอก เฮ้ยมันโดนเกณฑ์นั่นนะ พอ พี่ดูหน้าจอมันขึ้นเต่าเลยก็ตายพอแล้วพอแล้ว พอพอพอ พอ ดูหน้าจอมันขึ้นเต่าเลยก็ตาย
ขึ้นแต่ปั๊มน้ำมัน
มันมีอันนั้นมีไฟเต่ากระต่ายกลมๆหนึ่งหางเห็นไหม เต่าไหม ฮะ เออเต่าก็เต่า แสะดินออกก่อนครับ ปิดประตูได้ไหมน่ะ โอ้ กระจกด้วยกระจกกระจก ดันเบรกดันเบรก
เมียนจับ แท็กเลิงกับเซี่ยวได้แต่เนี่ยนะ
สเรียวถอย
โอ้มันเหมือนจะลื่นเนาะ มันไม่เกาะ มันไม่เกาะให้สักนิดหนึ่ง
น่ากลัวจริง
ฮะ อะไรนะ
น่ากลัวจริง
โอ้จานชายแกขับให้เด็กอย่างนี้เลย
โอ้เสียวเลยอ่ะ
นี่อยู่นู่นอย่างนี้มานี่เดินลงมาหล่นตุ๊บเลย
มา โอ้โห
ลื่นเลย
คันนี้แหละ
คันนี้แล้ว
นี่ มันเป็นยังไงกับคันนี้
เอาลงเลยแล้วลงเลย
ลงตุ๊บเลย
บ่โอ้ยกระแทกเลยใช่ไหม
เทกเลย
เท่าแกมาคืนคุมเลยนี่
กำลังหันกำลังหัน นี่อ่ะ
ไหน
นี่
โอ้ FC ตัวนี้
Request
รัดโซ่เลย
FC ครับ FC ครับ
เจอกันครับ โทหนึ่ง โอ้ไปถึงก็ให้เราล้างอีกเหมือนเดิมแล้วนี่ชโลมน้ำยาไว้ล้าง จระบีหน่อยครับให้สะอาดไป เอาขึ้นรถเลยลูก เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวคูยา เนาะ กินก๋วยเตี๋ยวคูยาป่ะ ฮะ
เดี๋ยวอะไรนะคะ
โอ้ยมันหมดแสบเท่าคูยาหรอก อ้าวเสร็จแล้วดึงเลยฝั่งนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายบาย